สวัสดีครับ วันนี้จานอันจัดให้ CRONOS ตะลอนทัวร์ในซีซั่นสอง วันนี้ผมพามาหาร้านค้าหนึ่งเดียวในจังหวัดภูเก็ต ร้านราชาประดับยนต์สำนักงานใหญ่ครับ สวัสดีครับโกบอยครับ
สวัสดีครับอาจารย์
วันนี้ต้องขอมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับตัวสินค้าของ CRONOS เลย ตั้งแต่โกบอยทำ CRONOS มาเนี่ยเข้าปีที่สี่แล้วเนี่ย ถามหน่อยว่าตอนนี้คนในภูเก็ตรู้จัก CRONOS ขนาดไหนบ้าง
ผมว่ากระแสมันมาเรื่อยๆนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าผมแนะนำ CRONOS อยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มั่นใจในตัวสินค้า
อ่า
ทีนี้ก็มีตู้ทดลองมีเครื่องวัดอะไรเรียบร้อย
อืม
ลูกค้าได้ทำการทดสอบเห็นความต่าง
ความแตกต่าง
เยอะ
จากหลายๆยี่ห้อหลายแบรนด์ที่โกบอยเคยทำมารวมถึงลูกค้าในพื้นที่ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งตอบรับได้ดีมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคราวนี้ถามหน่อย ไอ้สามปีสี่ปีที่ทำมาเนี่ย ตัวไหนเดินดีสุดในภูเก็ต
ถ้าถามว่าตัวไหนเดินดีสุดก็ต้องเป็นสินค้าที่อยู่ในระดับกลาง
อ่า
ก็เป็นซุปเปอร์เซรามิก
ตัวเรือธงของ CRONOS คือซูเปอร์เซรามิก
จริงๆอ่ะเรือธงต้องเป็น Space Black นะ
คือตัวใหม่ล่าสุดของเรา
ใช่ครับ จริงๆแล้วอ่ะเป็นเรือธงเพราะว่ามันเป็นถ้าเปรียบเสมือนเรือรบประจำบาน
อืม
Space Black นี่สุดยอดมาก
เพราะผมลองเองด้วย
ใช่ครับ
ลองลองทดสอบเองอะไรเองเนี่ย ความร้อนเนี่ยกันได้ถึงประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะถือว่าสูงมากๆในในในเมืองไทยปัจจุบันนี้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะ แล้วคราวเนี้ยก็ต้องถามโกบอยก่อนว่าโกบอยได้เริ่มเอาตัวตัวตัวเรือธงมาคือตัว Space Black เข้ามาเนี่ย
อ่ะ
ตอนเนี้ยได้มีขายให้ลูกค้าไปบ้างหรือยัง
ลูกค้าปีครับ ขายไปแล้ว
อืม หลายคันไหม
ก็พอสมควร
แล้วในราคาที่ประมาณ
เอ่อตตอนนี้นะครับก็ในราคาเดิมปกติ
อืม
คือเป็นราคาที่น่าขายอยู่
ที่เป็นราคา
ตัวนั้นเลย
ที่เป็นตามตามไทยลิสตัวนี้เลยอ่า
ใช่ครับ
โอเค แล้วคราวนี้เนี่ย สมมุติผมถามหน่อย อย่างคนเนี่ยมีติดตามผมทาง YouTube Channel ก็ดี หรือทางทางเพจของ CRONOS ก็ดีเนี่ย เกิดคนในพื้นที่ของภูเก็ตหรือจังหวัดใกล้เคียงอยากจะใช้บริการของฟิล์ม CRONOS มาหาโกบอยเนี่ย โกบอยมีอะไรให้เขาบ้าง มีโปรโมชั่นไหมอะไรไหมประมาณเนี้ย
ก็ โปรโมชั่นนะครับ ผมเอาเรือธง
คือตัวไหน
Space Black เนี่ยแหละ
เอาตัวถับ Space Black เลย
เอาตัว Space Black เลย
เอาของดีเลย
เอาของดีเลย
แล้วจะให้โปรโมชั่นเขายังไงมั่ง
ลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
จากราคาเนี่ยนะ
ใช่ครับ มันใกล้เคียงกับ Diamond ไอ อาร์ แล้วอะ
อ๋อ จริงๆ Diamond ก็ก็ถือว่าเกือบจะสองก็สูงแล้วนะ
ก็สูงสูงแล้วแต่ตัวนี้ได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ใกล้เคียงกับ Diamond ไอ อาร์
อืม แล้วมีจำนวนไหมว่าจำจำกัดจำนวนไหมว่ากี่เดือนหรือลดกี่คันอะไรยังไง
ผมให้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือปีหมดโลเมื่อไหร่จบ
ฟิล์มหมดม้วนหมดเลย
จบ
โอ้โห
ก็ได้ไม่กี่คันนี่เอง
ถ้าให้ผมนับนะเดี๋ยวก่อนนะ ม้วนหนึ่งมันมีสามสามซีรีส์ใช่ไหม
ประมาณสิบห้า คัน
สิบห้าคัน ผมแนะนำเลยครับ อย่าเสียโอกาสครับ มาติดเถอะครับ ฟิล์มมันดีจริงๆ แล้วร้านนี้ไม่ใช่เปิดมาแค่ปีสองปีครับการันตีเปิดเป็นร้านแรกในภูเก็ต
ครับ
ด้วยระยะเวลา สี่สิบหก ปี ชำนาญแน่นอนครับ จาก gen หนึ่งสู่ gen สอง คือรุ่นโกบอยแล้ว
ครับ
นะครับ เชื่อผมร้านนี้ฝีมือจริง ไม่ใช่แค่ฟิล์มครับ เครื่องเสียงก็ทำ
ครับ
นะครับ กล้องบันทึกก็ทำ โกบอยขอเบอร์ติดต่อหน่อย
ครับก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง ห้า หก หก เก้า เก้า
อ่าครับ
แล้วก็ช่อง ไลน์ แอดนะครับก็เป็นแอดราชาภูเก็ตเป็นภาษาภาษาอังกฤษนะครับ R A C H A แล้วก็
ครับ ครับ
P H U K E T นั่นคือราชาภูเก็ตเป็นพิมพ์ตัวเล็ก
ครับผม จดไว้นะครับ ถ้าจดไม่ทัน เดี๋ยวทางเราจะ เป็นตัวหนังสือให้นะครับ
อ่าดูข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวคราวนี้ก็คงต้องขอบคุณโกบอยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อแต่ส่วนผมจะพาไปเยี่ยมชมร้านไหน
ครับ
กับผลิตภัณฑ์ฟิล์ม CRONOS ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยกระแสมาแรงมาก เดี๋ยวไปเยี่ยมร้านไหนตามไปทีครับ วันนี้ต้องขอบคุณโกบอยมากและขอตัวก่อนครับ
ครับ
ขอบคุณครับโกบอยครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ